ครับผมก็นะครับสวัสดีวันหยุดนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ Apple ได้นำข้อมูลนะครับในส่วนของตรงนี้มาให้กับสมาชิกนะครับ สำหรับหวยวันนี้เนี่ยนะ เป็นหวยสูตรนะครับชุด สามตัวบนนะครับเอาละครับวันนี้คือต้องบอกงี้นะครับวันนี้เป็นหวยชุดสามตัวบนนะครับที่จะได้นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับมาให้กับสมาชิกเพื่อที่จะได้นะครับเอาไว้เป็นนะครับแนวทางในส่วนของตัวเลขนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ สำหรับหวยสูตรนี้เนี่ยนะครับเป็นหวยสูตรสามตัวบนนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับอาจจะเป็นตัวเลข จริงๆแล้วอย่างเช่นอย่างงวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับหวยมันจะออกมาในรูปแบบหกใช่ไหมครับ หกห้าสี่แล้วก็หกหกสี่ วันนี้แล้วก็เจ็ดห้าสี่นะครับมันจะมีสี่ชุดแต่ทีนี้นะครับในงวดนี้นะครับมันก็จะได้ส่วนตัวเลขนะก็คือสี่ชุดนั่นแหละแต่ทีนี้เราจะปรับในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับให้มันเหลืออยู่คู่เดียวนะครับ ประมาณ นี้มันก็ถือว่ามันเข้าในส่วนของตัวเลขเนี่ยคือหกสี่ หกนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับผมจะคำนวณเลยนะครับในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเริ่มนะครับในส่วนของสูตรนี้นะครับงวดนี้เลยเป็นระยะสั้นๆซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับอาจจะใช้ตัวเลขเป็นตัวเลขเนี่ยนะครับคู่เดียวโดยการใช้หลักร้อยนะครับบวกกันนะครับหลักร้อยจะมีสองตัวนะครับเดี๋ยว Apple จะพาทุกคนไปเรียนรู้แล้วก็ดูวิธีคำนวณได้เลยนะครับ หกบวกหกเห็นไหมครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเก้า นี่ครับก็คือให้เราใส่เลขเก้านะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยแล้วก็ให้บวกหนึ่งไปคงที่นะครับ เราจะได้ที่หลักร้อยเนี่ยนะครับที่เก้ากับศูนย์แต่ว่าในส่วนของตัวหลักสิบและหลักหน่วยอย่างละตัวนะครับ หลักสิบก็คือใช้หลักสิบล่างบวกกันนะครับห้าบวกสองคงที่เนี่ยนะครับเป็นเจ็ด นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลักหน่วยก็คือแปดบวกแปด สิบหกนะครับแล้วก็บวกสองคงที่นะครับเป็นสิบแปดนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยคู่เดียวก็คือเริ่มถึงวันนี้เลยนะครับที่ เก้า เจ็ดแปดนะครับกับศูนย์เจ็ดแปด หวยก็จะเหลือลดลงมาที่ คู่เดียวนะครับก็ถือว่าเข้าในส่วนของตัวเลขเก้าเจ็ดแปดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะครับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะ งวดที่ผ่านมานะครับ เก้า เก้า สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดนะครับสิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบห้านะครับก็ใส่เลขห้าไปครับ บวกหนึ่งนะครับเป็นหก ในส่วนของตัวหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกสองคงที่ นะครับเป็นเก้า นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับยังใช้สูตรเดิม เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่นะครับสิบสี่บวกสองเป็นสิบหก เห็นไหมครับ เลขนะครับก็จะออกมาได้ห้า เก้า หกกับหกเก้าหกนะครับแน่นอนล่ะนะครับหวยเนี่ยนะครับออกมารูปแบบนี้ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะไม่ชอบอยู่แล้วถ้าหวยเบิ้ลฉะนั้นนะครับเบิ้ลหามเราก็ต้องไล่กันตามสูตรขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าจะตามหรือไม่สูตรนี้จะเหมาะกับสมาชิกอาจจะโดนใจใครอาจจะโดนใจพี่ป้าน้าอาทุกคนอาจจะโดนหรือไม่โดนตรงนี้เดี๋ยวเรามาตัดสินกันดูนะครับหนึ่ง พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยสูตรเลขคำนวณนะครับเป็นหวยสามตัวบนคู่เดียวนะครับ หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้านะครับเป็นสิบเจ็ดนะครับก็ใส่เลขเจ็ดครับ เพิ่มหนึ่งนะครับเป็นแปด นะครับก็จะได้ส่วนตัวเลขนะครับที่หลักร้อยเนี่ยนะครับที่เจ็ดและก็แปด โอ้เจ็ด ต่อไปนะครับเป็นหลักสิบ หกนะครับบวกสอง เป็นแปดนะครับ โอ้ใกล้เคียงมากนะครับผมว่าเจ็ดนี่มาอีกแล้วนะครับเจ็ดผมว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะเจ็ดกับแปดนี่ปนเปี้ยนอยู่เป็นเลขตัวสูงเหมือนเดิม แล้วก็หลักหน่วยของเรานะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นะครับแล้วก็สองบวกสองคงที่เนี่ยนะครับเป็นสี่ โอ้โหต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ แปด สี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สรุปแล้วนะครับงวดนี้นะครับเราก็จะได้ตัวเลขนะครับที่ เจ็ด แปด สี่หามอีกหรือไม่นะครับ แปด แปด สี่ นะครับเอาละ ฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูงวดที่หนึ่งนะครับงวดที่สองงวดที่สามแล้วก็งวดที่สี่เลขเนี่ยนะครับจะอยู่ในเกณฑ์ตอนนี้ไล่ดูได้เลยก็คือหก เจ็ด แปดนี่จะติดมาแทบทุกงวดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้ Apple ต้องลาไปแล้วนี่คือหวยสูตรเลขคำนวณนะครับเดี๋ยวก็โอ้ลืมไปเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดในส่วนของสูตรเก่าให้นะครับเมื่อวานนะครับผมลงให้ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมจะลงในส่วนของตัวเลขชุดสูตรเก่าก็คือเก้าหกสี่นั่นแหละนะครับแล้วเราก็ไปเพิ่มนะไปเพิ่มตรงไหนครับเพิ่มหลัก นะครับก็คือจะไปเพิ่มในส่วนของตัว นี้เลยนะครับ เอาล่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ หลายคนก็คงจะเห็นกันไปแล้วที่ผมลงให้นะครับ เมื่อวันหวยออกนั่นเอง สิบหก งวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับหลักของการชิดสมมุติว่านะครับมันได้ เก้าหกสี่ ใช่ไหมครับ ที่ผมคำนวณในงวดที่แล้ว ผมก็จะใช้ในตำแหน่งของตัวหลักหน่วยเนี่ยนะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ บวกเข้าไปอีก สอง แต้มนั่นเองนะครับคำว่าบวกสองแต้มก็จะมาเป็นหวยคู่เดียวนะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับอ่างวดที่หนึ่งของเราคำนวณได้ หกสี่หก ใช่ไหมครับ เราก็จับมาเลยครับ หก สี่ หก แล้วทีนี้นะครับ ให้เรานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ บวกเข้าไปอีก นั่นก็คือบวกสอง นะครับ เพิ่มสองแต้มก็คือหกนะครับ บวกสองเป็นแปด นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือหลักหน่วยของเราใช้สองตัวก็คือหกบวกสองเป็นแปด นี่ ก็จะได้ส่วนตัวเลขก็คือคู่เดียวเหมือนกันนะครับ เป็นหก สี่หกกับหกสี่แปด นี่ครับ จะได้ประมาณนี้อย่าลืมนะครับ ให้บวกสองนะครับเป็นหวยสูตรเก่า ลงให้ตามคำขอนะครับ ทีนี้ในงวดที่สองของเรานะครับ ก็จะได้ชุดแรกก็เก้าแปดเจ็ดนะครับ เก้าแปดเจ็ดกับ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองนะครับ เก้า แปด เจ็ด หลักหน่วยของเราบวกสองไปก็คือเจ็ดบวกสองนะครับ เป็นเก้า เราก็จะได้ตัวเลขนะครับ คู่เดียวเหมือนเดิมนะครับ เก้าแปดเจ็ด และก็ เก้าแปดเก้า นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นงวดที่สอง และก็งวดที่สาม งวดล่าสุดนั่นเองนะครับ ได้ เก้าหกสี่ นะครับ เอาละครับ สี่บวกเข้าไปอีกสองนะครับ เป็นหก เห็นไหมครับ ชุดนี้ก็จะได้ตัวเลขเนี่ยนะครับ ที่ เก้า หก สี่ กับ เก้า หก หก ก็เข้าตัวโต๊ดนะครับ มันยังใช้งานได้อยู่เนาะ นี่ เอาล่ะ นะครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นสูตรนี้ Apple จะลงให้ต่อเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ทีนี้เราบวกสองเข้าไปก็จะได้ เก้า สี่ หก อ่า เก้า หก สี่ กับ เก้า หก หก นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ เราก็เข้าในตำแหน่งของเลขโต๊ดนะครับ เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ สามตัวบนคู่เดียวเหมือนกันนะครับ ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก นะครับ สองตัวล่างนะครับก็คือเลขหกหนึ่งเนาะ เราไปดูที่หลักร้อยนะครับ ศูนย์บวกเก้านะครับผมได้เก้า เก้าบวกห้านะครับคงที่เนี่ยนะครับเป็นสิบสี่เราใส่เลขสี่เอ้ยเลขสี่เมื่อกี้เราก็มีนะของสูตรแรกใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับก็คือ ทีนี้เรามาใช้หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะครับก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแล้วก็บวกสองคงที่เนี่ยนะครับเป็นสี่เอาอีกแล้วนะครับ หามสี่หรือไม่ครับงวดนี้เบิ้ลสี่หรือไม่ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับแล้วก็บวกสามคงที่ นะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด เฮ้ยชนนะครับอย่างนี้ก็จะได้หน่วยคู่เดียวที่สี่ สี่ หกนะครับกับ สี่ สี่ แปดเอาละครับทีนี้นะครับหลังจากสูตรนี้คือสูตรเก่านะครับผมก็จะไปเทียบกับสูตรใหม่ที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นนะครับในตัวเลขเนี่ยนะครับซึ่งไม่แตกต่างกันเยอะเอาละครับ ชนอีกแล้วทุกท่านนะครับชนที่แปดสี่ โอ้โหต้องบอกเลยว่าชุดนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้หลักร้อยเลือกได้เลยนะครับอาจจะใช้เจ็ดหรืออาจจะใช้สี่ก็ได้นะครับหลักร้อยนะแต่ที่เรารู้เนี่ยสี่ผมว่ามีโอกาสมาเนาะฉะนั้นผมมองนะครับสี่แปดนี่อันนี้เจ็ดแปดสี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นะครับสี่แปดกับแปดสี่ชนอีกแล้วนะครับ มองแล้วนะครับตัวนี้เจ็ดแปดสี่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสี่สี่แปดหรือหกสี่แปด หกสี่สี่ สี่สี่หกไว้หามเหมือนกันชุดนี้จะเป็นหามแปดส่วนชุดนี้จะเป็นหามสี่อ่านะครับใครเจอคลิปนี้นะ ก็คิดว่าน่าชอบในส่วนของตัวเลขสี่แปดเนี่ยแปดสี่แหละนะครับซึ่งจะไล่ตัวเลขกันจริงๆแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับหวยเก่าสูตรเก่าและก็หวยสูตรใหม่ ชนกันที่สี่แปดแปดสี่ฉะนั้นวันนี้นะครับต้องลาสมาชิกไปแล้วเจอมาในคลิปหน้าสัญญานะครับว่าจะกลับมา พาสมาชิกมีเงินใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ